แน่ใจเหรอว่าไม่ต้องการ เงินตั้งเท่านี้เชียวนะ มันนอกอย่างนายจะมีปัญญาหาได้เหรอ
หาหลวงคุณกลับมาช่วยฉันเหรอ
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นหรอก ก็แค่สงสารน่ะ
สงสารเหรอ
ก็ใช่สิ ก็เหมือนสงสารลูกหมาลูกแมวนั่นแหละอย่าคิดมาก
คุณนี่มันบ้าที่สุดเลยนะมาว่าว่าฉันเป็นลูกหมาลูกแมวแล้วบอกไม่ต้องคิดมาก
ผมรู้จักคนที่นี่มากกว่าคุณนะ ก็เลยว่าจะอยู่ช่วยคุณแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วก็ค่อยไป
คิดว่าฉันง้อเหรอ
จะไปหรือไม่ไป
น้องอิงฟ้า
โอ๊ย ผาหลวงหนีเร็ว นี่เร็ว
เดี๋ยวสิคุณ ไม่ลองตกลงเขาดูก่อนเหรอถ้าคุยไม่รู้เรื่องแบบนี้คุณก็หนีเข้าไปตลอดนะ
เดี๋ยวสิน้องอิงฟ้า
ถ้างั้นคุณก็อยู่คุยไปคนเดียวเลยนะฉันไม่อยู่ด้วยแล้ว
น้องอิงฟ้าจะไปไหนอะรอพี่ก่อน ชักช้าอยู่ได้รีบตามไปเร็วสิ เดี๋ยวก่อน ฉันบอกให้หยุดไง หยุดนะ ฉันบอกให้นายหยุดก่อนไม่ดีหรือไง นายรู้จักกับน้องอิงฟ้าด้วยเหรอ
คุณหมายถึงใครอ่ะ
ก็คนที่จับแขนนายแล้วก็ยืนคุยกับนายเมื่อกี้ ก่อนที่จะวิ่งหนีฉันไปไง
เขาแค่ผ่านมาถามทางผม
แล้วเขาถามทางนายไปไหนล่ะ ไม่ต้องมาช่วยปิดบังแทนเขาหรอก ฉันไม่ได้มาทำร้ายเขา
แต่ดูจากที่เขาวิ่งหนีคุณเนี่ยเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกว่าคุณมาดีนะ
แล้วฉันจะไปทำลายน้องอิงฟ้าทำไม ในเมื่อฉันกับน้องอิงฟ้าเนี่ยเราเป็นคู่มั่นกัน
ผมขอโทษนะ คุณจะเป็นอะไรกันก็ไม่เกี่ยวกับผม ขอตัว
แล้วเนี่ย พอจะเกี่ยวได้ไหม
เก็บเงินของคุณไม่เถอะผมไม่ต้องการ
แน่ใจเหรอว่าไม่ต้องการ เงินตั้งเท่านี้เชียวนะ มันนอกอย่างนายจะมีปัญญาหาได้เหรอ
ฉันมองที่ขอบฟ้า รอเวลาที่เธอจะมา